อยู่ในไฮ่ในสวนมีมีความสุขบ่ครับ
อืม
มีความสุขเนาะ
เที่ยวมาหลายแล้ว
เออเที่ยวมาหลายแล้ว ผมเจส่งนะครับอยู่กลางน้ำหอมหอมยังขึ้นไงเสียเจนี่
อันนี้บัวเลย
บ่
อ่า
หอมบัวเลยอ่ะผักกาดขาวที่ว่าเอาไปกินกับตำบักหุ่งอ่ะเนาะเจเนาะ
เดี๋ยวผสมโฮกอันนี้
ปลานี่สร้างได้วะนี่ปลานี่ย่ำเอาขึ้นมานี่สวัสดีเช้านี้ครับผมตรงนี้ผมอยู่ที่เขาหล่นนะครับเอ๊ะเฮามาเขาหล่นบ่อยอีหลีเป็นหยังกับกับเขาหล่นเนาะผมนี่เนาะนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปเบื้องร้านเสริมสวยเขาหล่นนะครับผมพอดีเพิ่นนัดไว้ให้มาเบิ่งแหน่ว่าสั่นครับผมไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันนี่ครับนี่น่าจะเป็นทางเข้าบ้านเพื่อนแล้วละนะครับขี่เข้าไปก่อนเนาะอันนี้ถามทางมาตลอดเลยนะครับว่าคุณจักร้านเสริมสวยป่ะครับถามมาสองคนนะครับน่าจะมาหอนแล้วร้านเสริมสวยฮะผมรู้ว่าเพิ่นอยู่บ่นะครับสวัสดีครับผมมาหอดแล้วครับผมร้านเสริมสวยเจส่งนะครับผมนี่อยู่เขาโลนนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับผมตอนนี้เจส่งเพิ่นกำลังทำความสะอาดอยู่นะครับนี่นี่นี่เดี๋ยวพาเบิ่ง <coughs> ขออนุญาตนะครับนี่นี่ครับนี่คือบรรยากาศร้านเสริมสวยนะครับตัดผมเจส่งพูดแล้วเห็นปะเห็นปะไปวะนี่ครับโอ้โหเจส่งมาแล้วมาแล้วเอาเจส่งสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่นี่คือเจทรงนะครับ
โอ้ย
วันนี้เขามาเยี่ยมมายามมาเบิง
หก หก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 
ครับผมมาไทยถาม
ไปไหม
นะครับไอเจทรงเปิดร้านเสริมสวยเป็นปะครับ
แม่นจ้ะ
เออป้าพาผมชมเนี่ยร้านเสริมสวยนะครับ
ราชสวยก็ได้หกแล้ว
นี่ อันนี้คือบรรยากาศพวกไอ้มีคลองน้ำก็คือว่าเป็นสระเนาะ
สระอันนี้สระเดี๋ยว
เลี้ยงปลาพร้อมป่ะนี่
เลี้ยงอยู่
อ๋อนี่ครับนี่ร้านตัดผม
โอ้อันนี้ก็ได้
เจทรงอยู่กลางสระนะครับพุ่นนะโอ้สระใหญ่ตัวล่ะนี่ครับปอดบัดเจทรงเข้าไปเบื้องอันร้านตัดผมจะเข้านะครับโอ้ขยันอีหลีพุ่นนะถือไม้กวาดตลอดเวลานะครับนี่ร้านตัดผมเจส่งนะครับอยู่กลางน้ำพุ่นนะไอ้เจครับไอ้ตัดผมนี่ตัดผมเอียงเนี่ย
ตัดเบิร์ดผู้หญิงผู้ชายตัดเบิร์ดแหละ
ตัดผู้หญิงผู้ชาย
อ่า
เฮ็ดสวยเฮ็ดงาม
จ้า
ไอ้ยืดได้บ่ยืดอ่ะ
ยืดยืด
ยืดย่อม
สีจ้ะ
เออเฮ็ดเป็นร่อนได้บ่เป็นร่อน
เป็นร้อนกะเป็นโลธรรมดาได้อยู่แต่ไม่ได้ดัดไง
อ๋อ ครับผมคือว่าถึงเฮ็ดถึงผู้หญิงถึงผู้ชายนะครับเนาะ
จ้ะ จ้า
นี่อุปกรณ์การเฮ็ดราคาเป็นไงครับราคา
ราคาพื้นบ้านเบาเบา
ย่อมเยาเลยเนาะ
ยอมเยา
บ่ถึงร้อยดอกตี
ตัด
ฮะ
ตัดห้าสิบบาท
เออห้าสิบบาท
จ้ะ
แล้วอย่างอื่นก็ว่ากันไปเนาะ
อย่างอื่นก็ว่ากันไป
ครับผมเพราะว่า บางบางอย่างก็ต้องใส่พวกครีมพวกหยัง
อ่า
นะครับ มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยแต่ว่าราคาบ่แพงแน่
อ่า
บ้านเฮานะครับ นอกจากไอ้ร้านเสริมสวยแล้วเจเฮ็ดอิหยังอีกครับ
การเฮ็ดสวนนี่แหละ
เฮ็ดสวนเนาะโอ้ไปเฮาไปเบิ่งสวนบัดนี้ ก็คือว่ามาร้านตัดผมแล้วเฮาสามารถย่างชมสวนได้พร้อมนะครับ นี่โอ้บ้านเจทรงนี่เป็นบ้าน ไอ้ อยู่กลาง ภูเขานะครับพุ่นนะภูเขานี่นะ
พี่ก็เป็นโรคเลย
เขาเรียกว่าเขายังก่อน ฮะ
น่ะเขาล้น
เขาล้น ไอ้เขาส้มสั้นไหมผมมักซื้อนี่ไหม
เขาล้น รีสอร์ทไร้ศีลธรรมแห่งเขาสมซาน
พวนนะ <laughs> รีสอร์ทไร่พินธรรมนะครับ <laughs> พูดนะอันนี้โอ้โห กระท่อมมีหอดกล้วยนะครับ
อ่ะกินกล้วยกัน
เอ
ตอนเช้า
อมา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 
ตื่น
เออ
ตื่นขึ้นต้องกินกล้วย
เออมาเราต้องกินกล้วยพูดนะเจพูดนะเอากล้วยให้ผม นี่ โอ้ย เดี๋ยวห่อจะเข้าไปชมสวนนะครับเรามาปิดท้ายด้วยคลองใส่ไก่หมดนี้เนาะนี่
อ่า
ได้ข่าวว่าเจเพิ่นขุดขุดมือเห็นบ่
เขาพี่ก่อนก็ได้ไม่เขาเขาพี่ก่อนก็
เออไปไป เออไปเดี๋ยวเจเจเลย
เดี๋ยวนี้ไปเอาอ่านกันไปเอาเนื้อป่าแล้วกัน
เออ เนี่ยครับเดี๋ยวเจเพิ่นจะพาเฮาเข้าไปชมสวนนะครับ เขาเขาทางใดนี่ทาง
ของพุ่งหลัก
ทางนี้เลยเนาะ เออ
เขานี่ก็ได้เขาพุ่นดีกว่าเขา
ครับผม เออ เขาพูดแล้วเขาออกมาทะลุพี่ไปครับผมนี่เดี๋ยวเจเพิ่นเอาไอ
อ๋อพี่
อาหารปลานะครับผม เป็นโยนว่าปลาปลาเลี้ยงเอาไว้นี่หลายซ้ำใดเนาะ
สาวเป็นที่ขึ้นมาบุ่นน่ะ
ฮะ
ใบใบโลนคักอีหลีเด้
แม่นครับถ้าโยยังเสใบไม้มันล้นเขาต้องขยันกรวด <laughs> พูดนะ
อืม
แต่ก่อนนี่มันเป็นพื้นที่แบบใดเจนี่
กับเปลี่ยนป้ายขี้ตุ้นนี่แหละดินขาวๆนี่แหละอ่า
บ่ บ่มีหยังเกิดเล่นบ่
บ่มิแต่ต้นอัน
ครับ
อย่างละต้นไอ้ ต้นกะเพราผีคิ้วๆนั่นไหม
อ๋อคิ้ว
สมุดหน่อย
คนครับ ปวดไหนวะห้องยางมากกับมาพอดอยู่แล้ว อันนี้เป็นปลายังครับนี่
อันนี้ปลา นิ้นกับปลาสลิดอยู่นี่นี่
ครับ
ตอบเศร้าขึ้นบ่บ่นี่เห็นโตทำบ่บ่
อ๋อ ไอ้ข้องใส่ไก่นี่เฮ้าขุดมือบ่ครับที่ว่าเจว่าให้ผมฟังอ่ะ
แมน
ขุดมือเองนะครับนี่ไม่ได้ใส่รถเลยนะครับบอกโจ๊กเนาะ
อ่า บักจก
เนี่ยครับ
บักคิกแล้วมันขึ้นหิน
เออ บอกโจ๊กบอกคิกขุดเองแล้วก็เจเป็นคนขุดเองคนเดียวพร้อมเนี่ย
อ่า
รอบเลยอ่ะ นี่ครับอ๋อบรรยากาศสวนอ๋อ
อืม
ปลานี่สร้างได้วันนี้ปลานี่ย่ำเอาขึ้นมานี่
อันนี้ มันจ้ามาขืนมันกระทั่งได้ยึดแล้ว
ครับผม
เออ
มันก็แล้วแต่ช่วงเนาะ
เออ
ครับ ช่วงไหนที่เจเพิ่นเอาขึ้นนี่เพิ่นก็จะโพสต์ลงดอก ว่ามีปงมีป่า
เศร้าโพดว่าป่าบ่คืนปานใด
เออ ตอนนี้มันยังเศร้าอยู่นะครับ
อืม
ไปเฮา
ธิดากัด พอได้กิน
ครับปะสวนของเจมี่พืชผักเอียงแน่นะครับที่เราเห็นนี่ก็มีพวกกล้วยเนาะ
กล้วยพวกพริกมีข่ามีหยังมาเชีย
พวก กล้วย พริกคานะครับนี่
อันนี้ปลาเค็งนี่อันนี้ปลาเค็งคล้องนี่
เออ ยังเหลืออีกบ่อปลาอีกนะครับ คลองใส่ไก่นี่เจไอ
อันนี้
รอบเล่นปะ
บ่อันนี้อันนี้ปลาอันนี้คล้องนี่มันสิบสิบห้าเมตรสิบหกเมตรคล้องนี่
อ๋อเฉพาะคลองนี้สิบห้าเมตรว่าปลาเข็งตอดตอนนี้เนี่ยปัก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 เลย
อ่า คล้องนี่คล้องนี่ห้าสิบเมตรนี่มันเป็นรูปพื้นผ้าไหม
ครับผม
อืม
นี่มีนกพร้อมเห็นปะนกโอ้ร้อยองค์ลงเลย
นกติด <laughs> ดักนกไอ้กะ กระยางมันกินลงมากินปลาก็เลยเอานี่ใส่ไว้
ครับ เออ เนี่ยบอกพริกโอ้โห บอกพริกนี่บ่อึดบ่อยากนะเจเนาะ ตำบักหุ่งนี่บ่ต้องห่วงเลย
อ่า ผักฮงบักพริกยังมีครบเลย
อืม เนี่ย สวนมีพวก <coughs> บักซีดาเนาะ
ผักชีดา
เออฝรั่งบ้านเฮาบักซีดา ส่วนมากเจจะอยู่แต่ในสวนบ่ครับ
อยู่ในสวนนี่แหละจักแจ๊กจักแจ๊กอันนี้กำลังติดหน่วยปลูกปีกายเนี่ย
เห็นบ่ อ๋อ ครับผม อันนี้เป็นกล้วยบักพริกบักมี่
อ่า
นี่ครับ
นี่กำลังเป็นหน่วย
อืมแล้วสวนนี่แหละเจมันบ่นี่
แมนอันนี้ผัก
นานมาแล้ว <laughs> มาแล้วนะครับ นี่แหละที่เด็ดเลยบัดนี้
อืม
ทุกสวนต้องมีนี่ครับป๊อดโถ
อันนี้ผักกาดขาว
สวนผักผักกาดขาวที่ว่าเอาไปกินกับตำบักหุ่งอ่ะเนาะเจเนาะ
เกี่ยวกับตำหูกับแปะซะกับหยังเสียได้
เนี่ย เออพูดอ่ะ
อันนั้นผักกาดหินใหญ่
เนี่ยมีดอกเนี่ย
อ่า แมนผักกาดหินใหญ่อันนั้น
ป๊อดพูดอ่ะ
อันนั้นผักกาดหินใหญ่
เออพูดอ่ะ
เอาไปคั่นส้มแต่ว่า
เนี่ย
กินมันก็กรอบดีเด้
ครับ
มันบ่หินปานนั้น ข้างหน้าก็สิเบิดเลยล่ะ
นี่ครับ อืมอันนี้เจ๊ปลูกเองคนเดียวป่ะครับนี่
แม่น
ฟังเดียวบะเขือ
อ่า
อันนี้หอมหอมยังขึ้นไงเสียเจ๊นี่
อันนี้บัวเลย
บ่
อ่า
หอมบัวเลยเหรอ
อ่า
ป๊อดเบิ่งต้นมัน ก่อใหญ่แห้งอ่ะ
แบ่งไปเรื่อยๆแบ่งออกไปขายแน่ไปนั่นแน่
ครับ อ๋อผู้ใดมา ฟังมาติดต่อนี่ก็มาไอ้ร้านตัดผมมาบอกได้เนาะเจ๊เนาะ
แมน
ว่าจะเอาอีหยัง
อ่า
นี่ ที่ผมส่งให้นะครับต้นหอมอวบ บักใหญ่เลย คันสมได้ได้ได้บ่เจ๊นี่
ได้
นี่เนาะพุ่นน่ะ
อ่า
อู้เงาพุ่นน่ะ อันนี้ต้นยังครับนี่เจ๊นี่
ผักชีลาว
ผักชีลาว
เออ
ต้นสูงบักคักเลยป่ะ ป๊อด นี่แหละครับ
อันนั้นผักชีจีน
เออผักชีจีน นี่ครับ
อ่า
อันนี้ผักไอ้
อันนี้ข้างหน้าปลูกไหมอ่า
คะน้าเนาะ พุ่นน่ะ
พริกก็มันเป็นอันนั้นแม่พริกมันบักเป็นไอ้ใบ
นี่
กูดกำลังนั่นกำลังเริ่มมัน
ครับ บักพริกกระไรนะครับ
อืม
ข่าแล้วก็ผักชีแบบป๊อลดต้นทุนอีหลี เจ๊ไอ้
ฮะ
ซุมื้อนี้ได้ใส่เงินบ่กว่าวะ
เอาก็ได้ใส่แค่กันนั่นหลาเออ
ครับแต่ได้ใส่อยู่แต่ว่าก็บ่ได้ว่าใส่
เออ
ซื้อกับสิ่งที่เฮามีอยู่เนาะ
อ่า
พวกนี้แทบบ่ได้ซื้อเลยนะครับ นี่ การเฮ็ดอาชีพเกษตรมันก็ได้ใส่เงินอยู่แต่ว่ามันได้ใส่บ่หลายนะครับ
อ่า
เห็นบ่
เฮ็ดเล่นไปมือมือไปเสร็จแล้ว
เออ เนี่ยเจเพิ่นดูแลคนเดียวเจส่งนะครับโอ้เก่งเนาะ พื้นที่รกร้างนี่เพิ่นเฮ็ดให้เป็นพื้นที่ที่แบบว่า ให้มันมีผลผลิตได้เบิดเลยนะครับ มีต้นมะม่วงพร้อมบ่ครับเนี่ย
ม่วงกำลังเป็นหน่วย
นี่มะม่วงอิหยัง
อันนี้แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น
อ่า
อ๋อ สงกรานต์ก็ได้กินแล้วมั้ง
ได้กินละ
เนาะ
หน่วยมันเคยตั้ง
อืม มดแดงก็มี
อ่ามดแดงก็อยู่นี่แหละก็กินอยู่นี่แหละมดแดงก็ได้
ไข่มดแดงหลายบ่
น้ำเปลี่ยนหลายเด้
โอ้
อันนี้สละปลูกพวกฝนนั่นพวกพฤษภาเนี่ย
เออนี่มักสละ ทุเรียนมีบ่ทุเรียน
ทุเรียนบ่มีมีสละ
ทุเรียนที่ได้ปลูกเนาะนี่ต้นสละเพราะว่าผมไปเบื้องบางสวนก็มีทุเรียนแล้วนะครับแต่ว่าท่านได้เห็นสละนี่
อ่า สละ
ต้นสละ
บ้านเขามันอาจจะมีชุดแรกละมั้ง
แม่นครับ นี่เห็นป่ะต้นสละ
อันนี้ปลูกว่างเท่าสองพฤษภามั้ง
อืม ว่าปีแล้วนะครับนี่
อ่า
เจเพิ่นปลูกไปเลยนะครับแล้วระบบน้ำเจให้ยังไงครับเนี่ยระบบน้ำ
กะ ต่อขึ้นมาจากสระอยู่นี่ยาวมาเนี่ย
อ๋อมีสระแล้วก็ต่อ
เออ
เอาปั๊มดูดเอาบ่
ปั๊มดูดอ่ะ
อ๋อเห็นไหมครับ
มี
ก็ไม่ได้แบบว่าตักน้ำลำบากเนาะ
บอดูดอ่ะ
เนี่ยบักมี่ป๊อดคือ ย่อยลงเลยแบบ โอ้บักมี่ก็มีแหม่ ต้นน้อยๆเนาะ
เออพูดอ่ะ
ป๊อดพุ่นนะเออบักม่วงบักมี่นี่ปัดโท
เต็มเบิด
นี่ครับ บักมี่หน่อย นี่เด้ระบบน้ำของจีนนี่เขาทำระบบน้ำ
อันนี้น้ำไว้ถ้ามันแรงไหม
เออ ครับ
ถ้ามันแรงก็เอานี่ใดขืนน้ำประปาปลาไหล
อ๋อนี่เห็นปะ คือว่าถ้าน้ำแรงนี่เขาใดขึ้นเลย
ถ้านี้ ถ้าเขากับนั่นอันนี้มันเป็นปลา น้าเขาละปลาดุกกับปลาเข็งอันนี้แล้วมามันตัวหน่อยก็แล้วมาใส่ไว้ในนี่
สำรองน้ำ ถ้าถามเรื่องปลานี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับมีแถบทุกชนิด
<coughs> มีมือหนึ่ง
เมียวเมียวเมียวนี่เห็นไหมนี่
อืม
พุ่นนะบอกมีโอ้พุ่นนะย่อยอยู่ข้างล่างพุ่นนะครับบอกมีปอดเจโซนี่เก่งเลย
หน่วยเป็นไงก็จะละ
บอกฮุงอีกโอ้โหพุ่นนะ
มงต้นพูนก็หน่วยยาวครับ
เนาะ
มัน
โอ้มีแถบทุกอย่างเลย
มันอันนั้นเบิด นี่มันหมูนี่มันปลูกก่อนอันนี้ผักหวาน
ครับ ผักหวาน ไหนเนี่ย
นี่ นี่ไหมผักหวานไหม เนี่ย
เนี่ย
อ่า
โอ้ ต้องเอามาปลูกอยู่นี่
เอามาปลูก
ครับผม
อืม
นาใดมันจะมีใบให้เขากินอะไร
กระทะเขารีใบมันก็กองหยอด
อ๋อรีใบกอกเลย
อืม
นี่ผักหวานแทบจะไม่ได้ซื้ออีกแล้ว
นี่มูนี่มันปลูกใหม่นี่มันไม่ได้เพิ่งได้นะมูนี่กำลังขึ้นใหม่ผักหวาน
ครับ อ๋อ นี่ได้ต้นสลาเป็นว่าเจส้มนี่
เออเอออันนี้ล่ะอันนี้อันนี้อันนี้สามปี
อันนี้ชุดใหญ่เนาะ สามปี
กำลังกำลังเป็นหมากน้อยเนี่ย
ครับ
ช่อทอนี่กำลังเพิ่มเริ่มติดเนี่ย
อ๋อนี่เห็นบอสบ่ มันมันคือช่อหมักสละเนี่ย
อืม
นี่สามปี
แต่ถ้าสิเบิ้งที่อันนี้พี่น้อยใหญ่แน่แล้วพี่
ฮะ มีหน่วยแล้ววะ
มีดาบไหมพี่ยางมันนี่
อ๋อเจโถอ๋อ
จะของเด้อจะของเด้อ
ไปเฮา บุกไป
มึงอันนี้อันมังนัด
อ๋อ พาดงบักนัดก่อน
เออ
เออบักนัด
นี่ติดหน่อยเลยอันนี้
ไปโอ้นี่บ่หน่วยมันอยู่ข้างล่างอะนะ
อ่า อ่านี่แหละเป็นช่อสองช่อนะ
นี่ครับนี่เห็นบ่ได้หน่วยแล้วนะครับนี่
อืมอันนี้พี่กับสองช่อเพิ่งติดไหม
อ๋อสละ อ๋อเพื่อ
สเออสละอินโดสายน้ำผึ้ง
ครับเป็นอินโดพร้อมบ่
อ่าอันนี้สละอินโด
โอ้ ไม่ได้ว่าเป็นสละธรรมดาเนาะ
บอบอ
ปลูกแต่ที่เดียวปลูกมันแบบว่า บือบาเลย
ตอนนี้ลงไป ที่แรกลงไปนี่ช่วงนี้หกช่วงนี้สิบตอนนี้สิบห้าต้นต้นใหญ่มันลองเบิ้งแล้วก็
<laughs> ครับ อ๋อ
เลยเอาลงมาอีกรวมแล้วหกสิบต้น
ครับ
อ่า
อ๋อเจทรงเพิ่นนะกล้วยเพิ่นเกิด ยาวลงมาเลยนะครับ
อันนี้
พื้นที่เท่าใดครับเจนี่
ยี่นี่รวมหมดนี่มันไล่เคิง
ไร่ครึ่ง
อ่า
นี่ครับใบบักกูด
อันนี้อันนี้ต้นแม่ไปจากไหนที่พอเห็นมาพอได้ถึงดอกตกแม่มันบานเนาะ
ครับผม
ถ้า ดอกตกผูมันก็จะอีกแบบหนึ่ง
ครับโอ้เจทรงนี่เฮ็ดเก่งเลยวะ
นี่ต้นผักหวานต้นนั้นมัน
ครับ ถือว่าแต่ละมือเฮาอยู่ในไฮ่ในสวนนะเจเนาะ
อ่า
ครับผมไม่ได้ออกไปใส่
อันนี้ผักหวานกำลังไง
ครับผม เป็นในชีวิตอยู่ในไฮ่ในสวนมีมีความสุขบ่ครับ
อืม
มีความสุขเนาะ
เที่ยวมาหลายแล้ว
เออเที่ยวมาหลายแล้วนะครับ
เที่ยวมาหลายแล้วอยู่ปันผู้เฒ่าใช่แหละเฒ่าแล้ว
แม่ครับ เออ อยู่แบบสงบเนาะ
อ่า
ไม่ได้วุ่นวายอย่าง
เดี๋ยว แมน
นะครับ นี่อันนี้นะครับเป็นสิ่งหิ้วใจให้เจทรงได้อยู่นะครับผู้ใดต้องการพักต้องการปลาอย่างนี้มาติดต่อได้เนาะเจเนาะ
อ่า
หรือว่าพวกเสริมสวยตัดผมนี่เขาไม่เยี่ยมมาชมมาตัดอยู่นี่ละ
จ้ะ บักฮุงต้นน่ะมันค่อยน้อยยาวครับมันมันมันโล่มบนแบบบักฮุงน่ะมัน
อยู่ไอ้ ร้านเฮา พุ่นน่ะบงโอ้บงฮุง บงฮุงยังขึ้นหน่วยใหญ่เถอะนะ
อันนี้แขกดำตาไดบุ
ฮะ เนี่ยเหม็นบ่โอ้
จะตีลังกาแล้วมั้ง
เพื่อ เนี่ยครับ ต้องเอาไม้ค้ำเลยเนาะหน่วยใหญ่หลายอ่ะ
อ่า อ่า
ว่าต้นมันหน่อยกว่า หน่วยอ่ะ
อ่าต้นมันหน่อยก็หน่วย
อืมพันยังกว่าเจนอ่ะ
แขกดำเมื่ออย่างนี้ล่ะ
ครับ
เออ
โอ้บื้อบ่อยากอีหลี สวนเจทรงนี่ ป้าจิโถ
อันนี้มันเป็นโคตรอ้อมแม่เนี่ยโคตรอ้อมให้กระท่อมไว้กลาง
ครับ อ๋อมีกระท่อมพร้อม
เป็นทางเรียนแม่อันนี้มันหักแต่พออันมือนั่นอัน
ครับ
อันนี้ลมมันนั่นอันมันมีไข่สุกอยู่ในนี่ก็ได้
อืมนี่ครับอยู่กับธรรมชาติของเจทรงนะครับผม
อยู่จะเงี้ยแงกบักพริกนะนี่เพราะปันไดมันเป็นใบยิกใบงอตัวไหนมันบ่เป็นมันก็นั่นอยู่
<coughs> เออ ครับ นี่ธรรมชาติของเฮา คัดสรรได้ปลูกได้อะคือว่าเก่งเติบเลยครับนี่พุ่นน่ะบ่ฮูปลูกแต่ละเทื่อนี่คือมีแต่หน่วยใหญ่ครับเจนี่
ห้องฝนน่ะล่ะ
ดินดินดีวะ
ดินยังสิเลย
เนาะ นี่ไหม
ดินขาวๆเนี่ยจะเอาฝุ่นเอาหยังใส่เอา
ครับ เออเพื่อให้ผลผลิตแต่ละอันนี่บักมือติดล่ะบ่ฮูไหมพี่น้องพุ่นน่ะ โอ
เขาบอกเงินนี้เขาจะ
้
เนี่ย
ใหญ่เบิดเลย
ใช่บอกวงห้องอีกเพิ่มนึงว่าเนี่ย
นะครับอ่ะ
ที่บักนาว
ต้นไหนต้นไหนอ่ะ
นี่มันหาหากลงมันเลยเหลือกิ่งเดียว มันปลงไหม
อ๋อพุ่นน่ะ นี่ครับอยู่ไกลๆบ้าน
โอ้ยข้างล่างมีแต่ใบอันนั้น
เนี่ย
เออมันต้นมันหัก
ปอเถอะคุณนะ ขออนุญาตแล้วครับ เนี่ย
ต้นมันหักก็เลยตัดแล้วมันเลยขึ้นใหม่
ขนาดต้นหักนะครับนี่ นี่ มีแต่ไอ้ งามันออกมานะครับแต่ว่ามีหน่วยบอกไงเลยคุณนะ
บักนาวเบิดหน่วยแล้วเนาะ บักนาวพัฒนา
คุณกับมีของน้าวอีกโอ้
อ๋อ
ข้าอิลีสวนเจซงนี่
ก็พอได้กินบักนาวบางอย่างก็ได้
ครับผม
ช่วงนี้มันแก่กำลังเริ่มเป็นดอกไม้
ครับโอ้
ธรรมดาต้นนี้มันก็ดกแล้วนั่น
บอกพริก
เออฟังนี้บอก
เจซงมีโครงการเฮ็ดยังอีกอีกบ่ครับ ขยายไปอีกบ่
จัก คิดบ่ออกคิดพ้อมันได้กะ
ครับ
ไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะเฮ็ดแบบ
อ๋อ
ผักหวานก็
ครับผมคือว่ามีผู้ใดอยากเข้ามาปรึกษาเรื่องการปลูกผักปลูก
ได
พืชต้น้ไม้ต้นบักม่วงนี่เขามาปรึกษาเจได้เนาะ
อ่า จ้ะ
ให้คำแนะนำได้
จ้ะ
เขามาเบิ่งเรียนรู้ได้ว่าเจวะ
แม่น
เออนี่ครับเขามาศึกษากับเจทรงนะครับ
พริกหน้านี้มันเฮ็ดยากๆแต่มันนั่นมันนั่นมันเป็นมักเป็นอันนั่นแหมเป็นอัน เป็นใบกูดๆแหมมันเพราะมันบ่ได้ใส่ยาหยังก็เลยเฮ็ดยากหน่อยนึง
ครับผมนี่เห็นบ่
เพราะว่าอยู่นี่ ผักมื้อนี้บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงบ่ได้ฉีดหยังจักเที่ยดอกบ่มีมีแต่เอาแบบล้วนๆเลยเอา
ครับ อ๋อ
ออร์แกนิกล้วนๆเลย
คือว่า สวนผักสวนผลไม้ของเจนี่บ่มียาฆ่าแมลงเลย
บ่บ่มีบ่ใส่
ออร์แกนิกธรรมชาติ
แม่นแม่น
ไร้สารปลอดสารพิษนะครับผมเห็นบ่
แม่น
สมมุตินี่เฮาจะกินอย่างนี้เฮาต้องศึกษาให้ดีนะครับก่อนกิน
เออ
แล้วก็บ้านเฮานะครับมีสวนผักสวนผลไม้หลายนะครับแล้วก็แต่ละคนนี่บ่เฮ็ดแบบว่ามีสารพิษเลยนะครับ
บักนาวกัน
จะได้ก็ฝาก สวนเจทรงอีก หม่องนึงนะเจเนาะ
จ้า
กับร้านตาผมครับผม
โอ้บักนาวโลด
เออ นี่ เจแล้ว พาเบิง
ย่างเลาะไปสิล่ะ
เออ อันนี้ยังมาเบิดได้นี่อีกส่วนหนึ่ง เห็นว่านิดหน่อยที่แต่ว่าปลูกแบบว่าหลากหลายเลยแล้วก็ขึ้นไปเลย
กำลังกันมัน
เออ
นาวกำลังเป็นหน่วยนะกำลังเริ่มอันนั้น
ครับ แล้วคืนแล้วก็ มีแต่หน่วยใหญ่ๆนะครับผลผลิตหน่วยใหญ่ๆอาจจะเป็นน้ำดินภูเขา
ย่างโค้งมาพี่ก็ได้ตัว อ่า
หรือบอกก็บ่รู้แต่ว่า
มันกะอ่าใส่ขี้งัวนี่แหละ
เออแต่ว่าใส่ขิงว่า
งามหน่อยนึง
ครับนี่ดอกมูดอกมันเขายางอ้อมมาแล้ว เขามาหอดสาแล้วบัดนี้ คุณนะภูเขา นั่น ร้านเสริมสวย <laughs> ไปกับเจเฮ้าย่างไปพุ่นบัดนี้ นี่ เขามาเบิ่งเด้อครับเด้อผู้ใด
โอ้อันนี้บ่ทันได้เก็บออกอยู่
เออบ่ได้ไปทางใด อยากหาสวน งามๆมาเบิ่งมาหิ้วใจมานั่งเล่นนี่ครับมาเสริมสวยกะ ร้านเสริมสวยเจทรงนี่แหละครับ
ปลากะพอดีพอดีว่าแห้งกับบ่ขึ้น
แม่น
<laughs>
เห็นบ่เพิ่นเฮ็ดแบบว่า ขอบกันยังเรียบร้อยนะครับเห็นบ่ นี่ เจทรง ครับผมอ่าจังไดก็ให้พี่น้องฝากอุดหนุนร้านเจทรงแล้วก็มาเยี่ยมมาชมนะครับผมนี่เจทรงเพิ่นเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็ขยันอดทนแห้งนะครับผมพอกันไหมเนาะเจทรงเนาะครับผมอ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จ้า จ้าจ้าจ้า สวัสดีจ้า